ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องแฟนคลับทุกคนครับผม อ่ะมาติดตาม แนวทาง ลาวพัฒนานะครับคือคือติดตามเลขลาวกันนะพี่น้องที่ครับผม อ่ะมาดูกันนะครับผม ว่า อ่ะของวันพุธนี้นะครับผมวันพุธนี้ อ่ะวันพุธที่นะครับผม วันพุธ วันพุธที่สามสิบ พฤศจิกายนนะครับผม สองห้าหกห้ากันเด้อพี่น้องพี่ครับผม สองห้าหกห้ากันนะครับ วันพุธนะครับ กับแนวทางลาวพัฒนานะครับผม อ่ะลาว ลาวพัฒนา นะครับผม ในชาวลังลาวพัฒนากันนะครับผม กับเซียน นะฮะ อ่ะมาแล้วครับพี่น้องเซียน ใช้หมึกสีแดงๆกันนะพี่น้องที่ครับ กับเซียนนะครับผม เซียนหนึ่ง เจ็ด เก้านะครับผมอ่ะเซียนหนึ่งเจ็ดเก้า นะครับผม กับลาวพัฒนาเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่าเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าอยู่ไหนเอ่ย อ่ะนะครับผม อ่ะมาดูหลักฐานสถิติย้อนหลังกันนะพี่น้องพี่ครับผม เพื่อให้ดูควบคู่กันนะครับว่างวดที่แล้วเข้าไหม อ่าเมื่อวันจันทร์เข้าไหมหรือเป็นอย่างไร อ่ะเอามาติดตามกันนะพี่น้องพี่ครับผม นี่ครับคือหลักฐานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผม อ่าลาวพัฒนาของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้านะครับผมวิ่งรูดบนล่างสี่กับห้าซึ่งหลุดไปนะพี่น้องพี่ครับผม จับคู่ก็หลุดไป ซึ่งวันจันทร์ที่ผ่านมา ของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าหลุดไปนะพี่น้องที่ครับผม แอดเป็นคนพูดตรงๆไปตรงมาว่าสำนักใดเข้าสำนักใดหลุด แอดจะพูดให้เป็นคำความจริงด้วยพี่น้องพี่ครับผม หลุดคือหลุดเข้าคือเข้านะพี่น้อง นะครับนี้คือเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าหลุดไป อ่ะมาตามกันพี่น้องพี่ครับผมว่า อ่าเซียน หนึ่งเจ็ดเก้า ของ อ่าลาวพัฒนา วันพุธที่ สามสิบนี้จะมากันไหมนะครับผม จะมากันไหมมาดูกันนะครับผม อ่ะทีนี้ เลขติดไม่มีเอาเลขวิ่งกันไปเลยนะพี่น้องที่ครับผม อ่ะวิ่งรูดกันนะครับผม อ่ะวิ่งรูด วิ่งรูดบนล่างนะครับผม บนล่าง นะครับผมวิ่งรูดบนล่างกันนะครับกับเซียน หนึ่งเจ็ดเก้านะครับผม วิ่งรูดกันบน ล่างนะครับผม <coughs> บนล่างกันนะครับ เอาทีนี้มาดูกันนะครับว่าเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าให้เลขวิ่งตัวไหนมา อ่านะครับผมมาดูกันนะครับ ให้เลขวิ่งมา มี มีตัวไหนกันมาดูกันนะครับผม มีเจ็ดนะครับผม มีแปด มีเก้านะครับผม ทั้งหมดจะมีอยู่สามตัว ถามว่าแอด เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าให้เน้นไหม ให้เด่น เด่นเท่าๆกันพี่น้องที่ครับผม เด่นเจ็ดเด่นแปดเด่นเก้าเด่นเท่าๆกันอ่า เอฟ ซี ชอบ อ่าวิ่งเจ็ดก็วิ่งถ้าชอบวิ่งแปดก็วิ่งถ้าชอบวิ่งเก้าก็วิ่ง เอฟ ซี อ่าชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นได้แต่ทีนี้มาดูจับคู่กันนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่าจับคู่กับเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าอ่ะมาดูกันนะครับว่า ทั้งหมดจะมีอยู่อ่าหนึ่ง สองสามสี่ห้า หนึ่งสอง สามสี่ห้า อ่ะจะมีอยู่สิบสองคู่นะพี่น้องพี่ครับผม จะมาในลักษณะใดอ่ะมาดูกันนะครับผม อ่ะเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าจะตั้งมาอย่างนี้ นะครับผม อ่ะมาดูกันนะครับผม เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง สรุปแล้ว ก็ อ่ะเลขเจ็ดเยอะก็ อ่ะเน้นที่เจ็ดนะพี่น้องพี่ครับผมแอดคาดเดาไปเท่านั้นพี่น้องพี่ครับผม อ่าถ้าเจ็ดมาก็ต้องมีเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง นะครับผม อ่าทีนี้มาดูแปดนะถ้าแปดมานะครับผม แปดมาก็มีแปด เก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปด สองครับผม มีสี่คู่นะครับถ้ามาแปด ทีนี้มาเก้านะครับผม ถ้ามาเก้าก็เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง และเก้า สอง ครับผมนี่ครับ มีแค่นี้ ทั้งหมดจะมีอยู่กี่คู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองคู่ นะครับผมสิบสองคู่นี้แยกออกนะพี่น้องพี่ครับผม อ่า เอฟ ซี ชอบไม่ต้องเอาหมดก็ได้นะครับพี่น้องถ้าชอบเจ็ดก็ให้รูดเจ็ด ถ้าชอบแปดก็ให้แปดถ้าชอบเก้าก็เอาเก้านะพี่น้องพี่ครับผม นี่คือ ให้มาในลักษณะเต็มสูตรกันเลยทีเดียวพี่น้องพี่ครับผม <coughs> เอานะครับผม เด่นเด่นเจ็ดเด่นแปดเด่นเก้านะครับผมเด่นเท่าๆกันนะครับ อ่ะจากนั้นแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมแคปหน้าจอไว้กับลาวพัฒนาเซียนหนึ่งเจ็ดเก้านะครับผมเซียนหนึ่งเจ็ดเก้า ขอขอบบุญขอบคุณทางเซียนหนึ่งเจ็ดเก้า ที่แบ่งปันแนวทางกันมา เพื่อให้ เอฟ ซี ได้ จัดหนักจัดเต็มกันนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี พร้อมที่กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับ ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอาฉะนั้นแล้ววันพุธที่สามสิบพฤศจิกายนกับลาวพัฒนาเซียนหนึ่งเจ็ดเก้า วิ่งรูดบนล่างวิ่งเจ็ดวิ่งแปดวิ่งเก้า ชอบชอบตัวไหนก็จับวิ่งตัวนั้นได้นะพี่น้องทุกคน ส่วนมากเซียนหนึ่งเจ็ดเก้านี้ ให้มาเต็มสูตรอย่างนี้ไม่เคยพลาดนะพี่น้องซี่ครับผมฉะนั้นแล้วให้พิจารณาวิเคราะห์กัน ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับผม ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ให้ วิเคราะห์พิจารณาญาณในการรับชมรับฟังกันในพี่น้องซี่ครับผม อ่ะขอบคุณกับคุณ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์ให้เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอให้โชคโชคปนหมานกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน แฟนคลับทุกคนสวัสดีครับผม